อ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยนะเป็นยังไงนะ
พูดดังๆ
เกิดเหตุเมื่อไหร่
เพิ่งได้สี่อาทิตย์นี่ครับอาทิตย์ที่สี่นี่ครับ
โอ้ มันเป็นยังไงครับ
ก่อนหน้านี้
ผมไปก่อนหน้านี้ผมก็เตะตะกร้อเตะบอลธรรมดานี่แหละครับทำงานปกติ
โอ้ ครับ
ห้าโมงผมก็เตะบอลเตะตะกร้อพอสองทุ่มผมก็โทรบอกแฟนให้โอนตังมาผมก็ไปกดขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับรถไปไปกดตังค์
อืม
กดเสร็จผมเดินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม สองเก้าครับ
อือฮึ
แล้วก็อ่อนแรงลงเลย
ร่วงเลย
ครับ
แขนกับขาด้านซ้ายร่วงร่วงเลยใช่ไหมร่วงแล้วหมดสติไหมตอนนั้นนะ
ครับผม ไม่ครับผมก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับรถไปซื้อกับข้าวต่อ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
อืม
เหรอ
แล้วก็พลิกกะเผลก ๆ ไปอย่างงั้นน่ะค่ะ
เดินตลาดต่อนะครับเดินไปซื้อกับข้าว
อ้าวแล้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 วไงแล้วถึงไงถึงทำไมถึงไปโรงพยาบาลได้อะ
ขับไปเอง
อยู่บ้านครับตอนนั้น
ก็ขี่ไปเองอีก
ตอนนั้นผมขี่รถกลับไปบ้านแล้วผมก็โทรหาแฟน
อืม
แฟนก็เลยโทรหาเพื่อนให้เพื่อนเอารถโรงงานก็เลยมารับครับ
แสดงว่าตอนตั้งแต่เป็นมาเราก็ยังพอเดินได้มาตลอด
ไปหาหมอคลินิกก่อนลูก เล่าให้คุณหมอฟัง
ผมไปหาหมอคลินิกแล้วเขาฉีดยาให้ผม
อ่าฮะ
ผมบอกว่าผมจะเป็นโรคเหมือนพ่อตาหรือเปล่าครับเส้นเลือดในสมองตีบเขาเลยบอกว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาบอกว่ามันเป็นที่กล้ามเนื้อเฉยๆเขาเลยฉีดยาให้ผม
เออใช่ อ๋อ โอเคไม่เป็นไรผ่านไปแล้วแล้วตกลงว่าตอนหลังก็เลยได้ไปโรงพยาบาลเพื่อเอ็กซเรย์สมอง
ครับ
ก้าวขาไม่ออกแล้ว
คุณหมอก็เอ็กจับเอ็กซเรย์สมอง
คือเขาก้าวขาไม่ได้แล้ว นอนทรุดเลยค่ะ
โอเคตอนเอ็กซเรย์เนี่ยคุณหมอบอกว่าเจอรอยลิ่มเลือดอุดตันถูกไหม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีเส้นเลือดฝอยแตกไม่มีอะไรนะ
ไม่มีครับ
โอเค
ตีบ เส้นเลือดใหญ่ตีบ
เอ่อ
เส้นเลือดตีบ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเราเนี่ยอายุน้อยนะอายุสามสิบกว่า
ครับ
โดยคนปกติเนี่ยอ่าจะไม่เป็นในอัมพฤกษ์เนี่ยมันจะไม่เป็นในคนที่เด็กมากอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอายุต่ำกว่าสามสิบห้าเนี่ยเราจะเรียกว่า stroke in the young คือเป็นอัมพฤกษ์ในคนที่อายุน้อยน้อยเกินไปนะครับ stroke in the young นะ in the young ก็คือในคนอายุน้อยๆนะนะครับไม่ใช่เด็กหรอกแต่ว่าอายุน้อย
แต่แต่แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ?
เอ่อมันก็มีอยู่เรื่อยๆแต่เราพอเป็น stroke in the young มันต้องหาสาเหตุว่าทำไมเราจึงเป็นเช่นในบางคนเนี่ยเป็นพวกความดันสูงมาก่อนเป็นโรคประจำตัวนะ
ความดันสูงผมความดันสูง
เออ บางคนเนี่ยกินเหล้าสูบบุหรี่เยอะเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นได้บางคนเป็นไขมันบางคนเป็นเบาหวานตั้งแต่เด็กๆมาหรือบางคนเป็นโรคลิ้นหัวไอเขาเรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะนะซึ่งคุณหมอก็จะต้องไปหาสาเหตุพวกนี้ซึ่งเขาเจอเขาเจอใช่ไหมเขาเจอโรคอะไรความ
อืม อืม เจอแล้ว
หัวใจ
ดัน
หัวใจเต้นผิดจังหวะ
เต้น ผิดจังหวะ
อ่าเจอหัวใจเต้นผิดจังหวะ
แล้วก็อะไรนะลูก
ไปสแกนอะไรขึ้นหัวใจเขาบอก
เออมีหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ
ครับ
นี่แหละนี่แหละก็ก็เลยเกิดเป็นต้นเหตุของ stroke in the young ก็คือเป็นอ่าอัมพฤกษ์ในคนอายุน้อยได้นะทีนี้เวลาการรักษาเนี่ยเราจะรักษาอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือเราจะต้องป้องกันไม่ให้เกิด stroke in the young ซ้ำอีกนะไม่ให้เกิด
อือฮึ
stroke ข้างหน้าว่างั้น
ค่ะ
นะคุณหมอเขาก็จะให้ยาแล้วแต่ว่าเขาเจอเหตุอะไรเช่นเราอาจจะได้ยาลดความดันบ้างได้ยาลดไขมันบ้าง แล้วก็อาจจะได้ยาพวกพวกไอ้การการการแข็งตัวของลิ่มของเลือดอะได้มาแล้วถูกไหม
ครับ
ได้ค่ะ
ได้ตัวไหนมารู้ไหม
ละลายริ่มเลือดนะครับ
ทั้งลิ่มเลือดแล้วก็ยาหัวใจ
เออได้ตัวไหนมา อ่า
แล้วก็เม็ดยาวๆอะค่ะหนูก็ไม่รู้ลืมลืมเอามาให้หมอดู
อ่า ไม่ได้หยิบมาโอเค ไม่เป็นไรก็
สามอย่างจะมีเม็ดสีฟ้าเม็ดอ่ายาวๆเรียวๆแล้วก็ตรงหัวหัวใจนี่มันจะกินครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม โอเคใช่ก็กินต่อไปนะแล้วพวกนี้คุณหมอเขามักจะนัดไปเจาะเลือดเป็นระยะระยะนะเราต้องไปตามนัดนะนี่คือข้อที่หนึ่งซึ่งหมอไม่ได้ยุ่งด้วยกับเรานะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าหยุดยาเขาเพราะหยุดแล้วมันจะเป็นซ้ำอีกบุหรี่เหล้าห้ามเด็ดขาดโอเคไหม
ค่ะ ห้ามนะลูก
สองทำยังไงจะให้ดีขึ้นจะให้ดีขึ้นก็คือเราไปออกกำลังกายไปทำกายภาพบำบัดนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับฝึกไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นทุกวันเราก็เดินได้ไม่ต้องกังวลนะ
นี่ผม
อ่า
แขน
ก็จับวันนี้เดินได้
เออ
แต่แต่ก่อนนี่ผมเดินไม่ได้เลย
เออแขน
แต่แขนนี่มันไม่
แขน
ไม่
ทำอะไรไม่
มันช้า
ไป
ได้เลย
หน่อยแขนมันช้าหน่อยปกติแขนมันช้ากว่าขาอยู่แล้วฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มา
อ๋อ แต่มีสิทธิ์ที่จะยกได้ใช่ไหมคะ
มีมีสิทธิ์มีสิทธิ์เราฝึกไป
เหมือนเรายกขึ้นยกลงอย่างนี้แล้วก็ไปบำบัดตามโรงพยาบาลได้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ไปทำกายภาพบำบัดด้วยนะ
ผมยกขึ้นนั่นนี่มันไม่ขึ้น
<laughs> ฝึกไปนะ เดี๋ยวหมอให้ยาช่วยหน่อยหนึ่งทีนี้ยาช่วยเนี่ยมันเป็นยาเสริมจากโรงพยาบาลมันไม่ใช่ยาหลักไม่ใช่ประเด็นหลักไม่ต้องไปเดือดร้อนเงินทองนะ นะ แต่ยกมือซ้ายให้หมอดูซิ
ถ้า ถ้าเกิดยาดีนี่คุ้มนานเหรอคะคุณหมอ
ไม่ได้เลยครับ ยกก็
นัดเดือนหนึ่ง หมอจะนัดประมาณเดือน
อ๋อยาดีนี่หนึ่งเดือน
นัดเดือนหนึ่งทั้งนั้นอะ
แต่พ่อหนูเคยมานะปีหนึ่งคุ้มแบบแกเดินได้เลยอ่ะ
ทุกตัว โอ้
เคยมารักษากับคุณหมอค่ะ
อ๋อดีใจด้วย
เข็มเดียวพันแต่แต่แกมาประมาณสามสี่เข็มแล้วนะ
อ๋อได้จ้ะ
แต่คือว่าเข็มแรกนี่จากที่แกจะหลับจะหลับไปเลยทีนี้พอฉีดยาหมอไปปุ๊บคุยตั้งแต่ที่นี่ไปถึงบ้าน
โอ้ยเหรอดีใจด้วย อ้าวของเรา
<laughs> จากนอนหลับอย่างเดียว
ของเรามีอะไรถามหมอเปล่าหมอพูดละเอียดแล้วเนอะ
ครับ
มีอะไรถามไหม
ผมพี่แนนฉี่มันเป็นเลือดอะไร
เออจะฉี่ออกแดงๆมีมันเป็น
โอ้
มันเป็นยาหรือ
อะไรไหม
เราตอนนั้นตอนนั้นเราใส่ท่อระบายน้ำอะใส่ท่อระปัสสาวะป่ะ
เปล่าครับเป็น ตอนอยู่โรงพยาบาลอยู่นู่นใช่ครับเขา
ค่ะใส่
เออ
เขา
เอาออกแล้วใช่ไหม
เขาสวนด้วยครับ
คือบางทีมันเป็นผลจากอันนั้นได้แต่ว่าแต่ว่าถ้ามันเป็นเยอะไม่ได้นะต้องไปตรวจนะ
แต่ฉี่เขาก็จะแดงๆนั่นแหละแล้วหนูว่ายาของเขาเหลืออีกหกวัน
ก็
ยาหัวใจอะค่ะ
ควรจะรีบปรึกษาคุณหมอ
ผมว่า ผมว่ามันจะเป็นเพราะที่เขาสวนตอนที่ผมอยู่โรงพยาบาลสิริกิติ์
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าพวกนี้บางทีมันเป็น อ่ามันเป็นอุบัติเหตุเอ้ยเขาเรียกว่ามันเป็นถลอกของทางเดินปัสสาวะ
ครับเขาเขาเขาสวนแล้วก็ใส่ถุงยางใส่ใส่สายยางลงมาใส่ถุงติด
หนึ่ง
แล้ววันนี้มันจางลงยัง
ที่ จางลงอยู่ครับ
จางลงเรื่อยๆไหม
ครับ
ถ้าจางลงเรื่อยๆฉี่ไม่แสบไม่ขัด
ไม่ครับ
ไม่ไม่ได้มีรู้สึกผิดปกติอะไรเออลองดูก่อนถ้า
ปกติ
หนู
ถ้าถ้ามันเข้มขึ้นไม่ได้นะถ้าเข้มขึ้นต้องไปโรงพยาบาล
แอลกอฮอล์ วันนั้นหนูลื่นล้มแล้วหนูกระแทกเนี่ยข้างๆเนี่ยมัน
สะโพกมันบวม ผมเดินนี่แหละครับ
แต่อย่าไป ระวังระวังอย่าไปกินยาแก้ปวดอะไรมากมายตอนนี้นะถ้า
ผมกินไม่ได้ครับ
กินไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออใช่มันไม่ควรมันไม่ควรเพราะว่าเรากินยาเพราะลิ่มเลือดอยู่
ผมกินยาพาราไม่ได้ผมหายใจไม่ค่อยออก
โอเคเอาประมาณนี้นะหมอให้ยาไว้เดือนหนึ่งนะ
ครับ
อ่ะมีอะไรถามไหม
ไม่มีนะครับ
อ่ะขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโชคดีนะครับสวัสดีนะครับ
โอ้ไอเข็มแรกของพ่อก็ห้า